สวัสดีครับ ผมชื่อหนึ่งนะครับ และเรื่องราวที่ผมจะเล่านี้ ต้องย้อนกลับไปเมื่อราวๆยี่สิบกว่าปีก่อน สมัยนั้นผมยังอายุประมาณเก้าขวบ และอาศัยอยู่กับพ่อแม่ในจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน ตอนนั้นหมู่บ้านของผมเรียกได้ว่ายังไม่เจริญเท่าไหร่ แล้วก็ค่อนข้างอยู่ไกลจากตัวเมือง ถนนหนทางก็ยังเป็นทางลูกรัง บ้านเรือนส่วนใหญ่ยังเป็นบ้านไม้ หลังคามุงด้วยหญ้าอยู่เลยครับ ชาวบ้านนิยมปลูกผักทำสวน และเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้กินกันเอง ส่วนครอบครัวของผมนั้น ค่อนข้างจะมีฐานะดี เนื่องจากพ่อเป็นนายหน้าให้กับชาวบ้าน ที่ต้องเอาผักไปขายให้กับนายทุนในเมือง ส่วนแม่ก็เปิดร้านโชห่วยขายของในหมู่บ้าน และครอบครัวของผมนั้นก็ชอบเข้าวัดทำบุญมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้ว โดยเฉพาะแม่ของผม ที่ในทุกๆวันพระ แกมักจะไปถือศีลอยู่ในอุโบสถที่วัด ซึ่งก็จะพาผมติดสอยห้อยท้ายไปด้วยทุกครั้ง ด้วยความเป็นเด็กที่ไม่รู้อิโนอิเน แม่พาไปผมก็ไป แม่พาเดินจงกรม พานั่งสมาธิ ผมก็ทำหมดโดยไม่งอแงแต่อย่างใด จนเวลาผ่านไปหลายเดือน ผมก็ไม่ค่อยอยากตามแม่ไปที่วัดครับ ไม่ใช่เพราะเริ่มโตแล้วนะครับ แต่เพราะทุกครั้งที่ผมไป ผมมักจะเห็นอะไรแปลกๆน่ากลัวน่ากลัว อย่างเช่นเวลาที่ผมนั่งสมาธิ ผมก็มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงบ้าง เสียงผู้ชายบ้าง มากระซิบบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย แต่พอผมลืมตาดูก็ไม่เจอใคร และมีครั้งหนึ่งที่ผมเดินจงกรมอยู่ข้างอุโบสถ ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาค่ำมืดแล้ว ผมก็ก้มหน้าก้มตาเดินไปเรื่อยๆอย่างตั้งใจ จนมาสะดุ้งรู้สึกตัวอีกที ก็ตอนที่ได้ยินเสียงหวีดหวิวของอะไรสักอย่างดังขึ้น ที่บริเวณป่าท้ายวัด ผมหันมองรอบตัวอย่างงงๆ และไม่รู้ว่าตัวเองเดินมาถึงที่ท้ายวัดได้ยังไง แต่คิดว่ามันห่างจากจุดที่เดินเมื่อกี้ไปไม่กี่ร้อยเมตร ซึ่งผมอาจจะเผลอเดินมาก็ได้ ผมจึงหันหลังเดินกลับ แต่ทันใดนั้น ต้นไม้ที่ชายป่ามันก็สั่นไหวขึ้นมา เหมือนมีคนจับเขย่า ทั้งๆที่ตอนนั้นไม่มีลมพัด บรรยากาศรอบตัวมันก็เริ่มร้อนอบอ้าว แล้วก็มีเสียงโหยหวนดังขึ้นจากป่านั้น ทำเอาผมขนลุกซู่เลยครับ ไม่นาน มันก็มีเงาสูงชะลูดเดินออกมา มืออันใหญ่โตของมันลากมากับยอดไม้ แล้วก็ส่งเสียงร้องโหยหวน เท่านั้นแหละครับ ผมก็รีบวิ่งไปทันที ภายหลังผมมาเล่าให้แม่ฟัง แม่ถึงบอกว่ามันคือเปรต แล้วผมก็ถามแม่ ว่าทำไมผมมักเจออะไรแปลกๆหรือชอบเห็นผีอยู่หลายครั้ง แม่ก็บอกผม ว่าผมอาจจะเป็นคนมีเซนส์ในเรื่องนี้ก็ได้ แม่สอนผม ว่าเวลาที่เราเจอผีนั้น แสดงว่าเราเป็นคนมีบุญ เขาจึงได้มาขอส่วนบุญกับเรา ให้เราทำบุญไปให้เขา เพื่อที่เขาจะได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้น หลังจากนั้นมา ก็เหมือนที่แม่พูดไว้เลยครับ ซึ่งผมมักจะเห็นอะไรแปลกๆอยู่เรื่อยๆจนมีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ผมกับเพื่อนอีกสามคน นั่นก็คือเอกทิพย์และออย เราได้ไปเล่นกันที่หลังบ้านของเอก ซึ่งเป็นสวนผลไม้ แถมในนั้นยังมีทั้งบ่อปลาและคอกหมูด้วย เราก็เล่นกันไปตามประสาเด็ก เล่นขายของบ้าง เล่นซ่อนแอบหรือวิ่งไล่จับกันบ้าง พอเริ่มค่ำลง เราจึงแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน เพื่อนๆของผมมันเดินออกจากสวนไปก่อนหน้าแล้ว เหลือเพียงผมที่เดินรั้งท้ายมา ในระหว่างที่ผมเดินออกมากำลังจะพ้นสวน ผมก็ได้ยินเสียงหมูดังขึ้นไกลๆผมหันไปมองดู ก็เห็นมีผู้ชายยืนอยู่ตรงบริเวณคอกหมู ผมคิดว่าน่าจะเป็นลุงนามพ่อของไอ้เอก ที่กำลังให้อาหารหมูอยู่ ผมจึงเดินเข้าไปดูเพราะอยากรู้เหมือนกัน ว่าชาวบ้านเขาเอาอะไรเลี้ยงหมู แต่พอผมเดินมาใกล้จะถึงคอกหมู คนที่ผมคิดว่าเป็นลุงนามก็เดินอ้อมไปที่หลังคอกหมู ผมเห็นเขากวักมือเรียกผมอยู่ลางๆ จึงรีบเดินเข้าไปหา แต่แล้วก็มีเสียงคนเรียกชื่อผม ไอ้หนึ่ง เอ็งจะไปไหน ผมหยุดกึกแล้วหันหลังไปมอง ปรากฏว่าเป็นลุงนามพ่อของไอ้เอกที่กำลังหิ้วถังอะไรสักอย่างเดินเข้ามาที่สวน ผมยืนงงไปครู่หนึ่ง พอได้สติก็หันไปดูที่คอกหมู แล้วชายคนที่ผมคิดว่าเป็นลุงนามก็หายไปแล้ว เอ็งตกใจอะไรวะไอ้หนึ่ง เปล่าครับ แล้วแล้วลุงนามกำลังจะไปไหนครับ ข้าก็จะเอาอาหารไปให้หมูมันกินนะสิ พอลุงนามพูดแบบนั้น ผมก็ค่อนข้างมั่นใจ ว่าผมคงเจอดีเข้าแล้วแน่ๆแล้วผมก็เดินออกจากสวนนั้นมา หลังจากนั้นผ่านมา สามสี่ วัน ผมก็ได้ไปเล่นที่สวนหลังบ้านไอ้เอกอีกครั้ง กับเพื่อนๆกลุ่มเดิม ระหว่างที่เราโดดหนังยางกันอยู่ ไอ้เอกมันก็บ่นเปรยๆขึ้นมา ช่วงนี้กูฝันร้ายว่ะ ฝันร้ายยังไงวะ เล่าให้ฟังสิ แล้วไอ้เอกมันก็เล่าให้ฟังครับ คืนสองคืนที่ผ่านมา กูฝันเหมือนกันเดะเลยว่ะ กูไปโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่คุ้นเลย รอบตัวมีแต่เมฆหมอก แล้วกูก็เดินคำทางไปเรื่อยๆแบบไม่มีจุดหมาย อยู่ๆก็ได้ยินเสียงคนร้องเอะอะ กูเลยเดินตามเสียงนั้นไป พอไปถึง ก็เห็นเงาดำทะมึนสี่คน กำลังลากผู้ชายไปกับพื้น ซึ่งกูก็เห็นไม่ชัดนะว่าเป็นใคร เขาถูกลากหายเข้าไปในความมืด แล้วกูก็สะดุ้งตื่นว่ะ แล้วมึงจำผู้ชายคนนั้นไม่ได้เหรอวะ กูจำไม่ได้ และทั้งๆที่กูก็ไม่รู้จักคนที่ฝันถึงนะ แต่ทำไมกูกลับรู้สึกกลัว แล้วก็เศร้าใจยังไงบอกไม่ถูกว่ะ พอมันเล่าจบ พวกเราก็ได้แต่นั่งอึ้งทำอะไรไม่ถูก ผมเลยพูดตัดบท เพื่อให้บรรยากาศดีขึ้น เฮ้ย เล่นซ่อนแอบกันดีไหมวะ ไม่ได้เล่นกันมานานละ แล้วออยมันก็พูดปรามผม มันเริ่มเย็นแล้วนะเว้ย ไม่ควรเล่นซ่อนแอบนะ เพราะเดี๋ยวจะโดนผีเอาไปซ่อน ไอ้เอกและทิพย์ก็ดูเหมือนจะเห็นด้วย ผมเลยพูดออกไปอีก ก็เล่นแค่แป๊บเดียว ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก จนสุดท้ายเพื่อนๆก็ยอมเล่นด้วยครับ โดยกำหนดกติกากัน ว่าให้ซ่อนภายในบริเวณสวนนี้เท่านั้น ห้ามออกไปซ่อนที่อื่น แล้วเราก็เป่ายิงฉุบกันเพื่อหาคนแพ้ ปรากฏว่าไอ้เอกได้เป็นคนหา ส่วนที่เหลือก็ไปซ่อน พอไอ้เอกเริ่มนับถอยหลัง พวกเราก็วิ่งแยกย้ายกันไปหาที่หลบทันที ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะไปซ่อนที่ไหน เลยวิ่งไปหลบหลังคอกหมู โดยที่ข้างหลังคอกจะเป็นพื้นดินต่ำๆ ผมจึงหมอบลงตรงนั้น ซึ่งต่อให้ใครเดินผ่านหน้าคอกหมู ก็ไม่มีทางได้เห็นแน่ๆ จนเวลาผ่านไปพักใหญ่ ผมก็ไม่ได้ยินเสียงไอ้เอกหรือคนอื่นๆ ทุกอย่างรอบตัวมันเงียบไปหมด ประกอบกับที่ฟ้าเริ่มค่ำลงอย่างไว จนผมแปลกใจ ทั้งๆที่ก่อนเล่นแดดยังจ้าอยู่เลย แต่ตอนนี้กลับรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาดื้อๆ พอผมไม่ได้ยินเสียงใคร เลยค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาดู แต่ก็ไม่เจอใครครับ แต่แล้วผมก็ต้องรีบหมอบลงทันที เมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินมาทางคอกหมู ตอนแรกผมคิดว่าเป็นไอ้เอก แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ เสียงฝีเท้านั้นเหมือนเดินกันมาเป็นกลุ่ม เดินวนไปวนมาอยู่แถวนี้ และผมก็รู้สึกว่ามันเดินมาหยุดที่ข้างหลังผม จังหวะนั้น ถ้าเป็นไอ้เอกเห็นผม มันก็ต้องทักผมแล้วแน่ๆ แต่นี่มันไม่ยอมทัก ผมเลยหันหลังไปดู ผมถึงกับช็อกแทบเสียสติไปเลยครับ ตัวสั่นไปหมด เมื่อหันไปเห็นเงาดำทะมึนร่างใหญ่สี่คน ที่ตาของพวกมันแดงก่ำ และยืนจ้องเขม็งมาที่ผม เพียงแค่อึดใจ ผมก็แหกปากร้องว่าผีหลอก แล้วรีบวิ่งตะลีตะเหลือกกลับบ้านทันที พอไปถึงก็นั่งหายใจหอบฟืดฟาดอยู่หน้าบ้าน แขนขาสั่นยังไม่หาย เพราะเกิดมายังไม่เคยเจอผีระยะประชิดขนาดนี้มาก่อน เวลาผ่านไปสักครู่ ผมก็เริ่มหายเหนื่อย และสงบสติอารมณ์ลง พอดีที่พ่อกับแม่เดินออกมาจากบ้าน แล้วพ่อก็ถามผม ไปทำอะไรมาล่ะลูก หน้าตาตื่นมาเชียว เออโดนโดนผีหลอกมาครับ แล้วแม่ของผมก็ยิ้ม ทำนองว่าโดนหลอกอีกแล้วเหรอ ไหนเล่าให้แม่ฟังสิ ว่าโดนหลอกยังไง พอผมกำลังจะเล่า พวกไอเอกก็วิ่งตามมาติดๆ เพราะบ้านผมกับบ้านไอเอกอยู่ห่างกันแค่ไม่กี่หลัง แล้วไอเอกก็ตะโกนบอกผม กลับบ้านมาก็ไม่บอก ปล่อยให้หากันอยู่ตั้งนาน จากนั้น ผมจึงเล่าให้ทุกคนฟัง ว่าผมไปเจอกับอะไร ถึงได้วิ่งหน้าตื่นมาขนาดนี้ พอเล่าจบ แม่ก็บอกว่าให้ไปทำบุญตักบาตรให้กับดวงวิญญาณเหล่านั้น เช้าวันต่อมา ผมก็ตื่นมาใส่บาตรและอุทิศบุญกุศลไปให้กับวิญญาณเหล่านั้น หลังจากนั้น ผมและเพื่อนๆ ก็ไม่มีใครกล้าไปเล่นที่สวนหลังบ้านไอ้เอกอีกเลย จนเวลาผ่านไปเกือบเดือน เย็นวันหนึ่งไอ้เอกก็มาซื้อถุงหิ้วที่ร้านผม ซื้อไปทำไมตั้ง สามสี่ แพ็ควะ วันนี้พ่อกูจะฆ่าหมู เลยใช้กูมาซื้อถุงหิ้ว ไปใส่เนื้อหมูขายนะสิ เขาฆ่าหมูกันที่ไหนวะ ก็ที่คอกหมูไง มึงอยากรู้ไหมล่ะว่าเขาฆ่าหมูกันยังไง มึงก็ตามกูมาดิ ด้วยความที่ไม่เคยเห็นมาก่อนว่าเขาฆ่าหมูกันยังไง ผมก็ไปกับไอ้เอกเพื่อจะไปดูพ่อมันฆ่าหมูที่สวนหลังบ้าน ซึ่งตอนนั้นผมก็หายกลัวแล้วครับ พอไปถึง ผมก็ยืนหลบอยู่ห่างๆผมเห็นผู้ใหญ่สองสามคนกำลังช่วยกันมัดขาหมูตัวค่อนข้างใหญ่แล้วกดมันนอนลง จากนั้นลุงนามก็จับมีดปลายแหลมจ่อไปที่คอของมัน แต่ยังไม่ทันที่จะแทง หมูมันก็ดิ้นพล่านและร้องครวญครางออกมา จนเชือกที่ขามันหลุด แล้วมันก็ลุกหนี พวกผู้ใหญ่จึงช่วยกันจับแต่ก็เอาไม่อยู่ จังหวะนั้น ลุงนามเลยคว้าเอาท่อนไม้ ฟาดเข้าที่หัวมันไปหนึ่งที จนมันเซล้มลงไป แต่ก็ยังพยายามจะลุกขึ้นอีก ในสภาพที่น่าเวทนามากๆและลุงนามก็ตามไปฟาดซ้ำอีกครั้ง คราวนี้มันร้องครางขึ้นเบาๆ แล้วมันก็แน่นิ่งไปครับ จากนั้นลุงนามก็เอามีดปาดคอมันจนเลือดไหล แล้วเอากระมังมาตวงเลือดไว้ วันนั้น ผมเพิ่งเคยเห็นวิธีฆ่าหมูแบบนี้เป็นครั้งแรก และไม่คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนี้ จากนั้นจึงเดินกลับบ้าน แต่ทว่าจู่ๆลุงนามก็ร้องครวญครางขึ้นมาด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับเอามือกุมหัวไว้ ทุกคนต่างก็ตกใจไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ลุงนามทรุดตัวลงนอนกับพื้น แล้วดิ้นพล่านอย่างทรมาน พวกผู้ใหญ่จึงกรูกันเข้าไปดู และตอนนั้นนั่นเองที่ผมถึงกับตกใจจนหน้าซีดแขนขาสั่นไปหมด เพราะภาพที่เห็น คือมีเงาดำทะมึนสี่คนที่ผมเคยเห็นเมื่อวันก่อน ยืนแทรกอยู่ระหว่างคนที่เข้าไปมุงดูลุงนาม และเพียงแค่อึดใจเดียว ลุงนามก็ร้องครวญครางออกมา เหมือนกับเสียงของหมูที่ถูกฆ่า จนทุกคนพากันตกใจ ผมได้แต่ยืนอ้ำอึ้งทำอะไรไม่ถูก พอเงาดำนั้นจางหายไป ลุงนามก็นิ่งสงบลง แล้วพวกผู้ใหญ่ก็รีบช่วยกันหามลุงนามขึ้นรถ เพื่อไปส่งโรงพยาบาลทันที ส่วนผม พอกลับมาถึงบ้าน ก็ได้เล่าสิ่งที่ผมเห็นให้แม่ฟัง แล้วแม่ก็บอกผม เงาที่ลูกเห็น เขาเรียกว่านายนิรยบาล เขาคงมารอรับวิญญาณของลุงนามที่กำลังจะตายนั่นแหละ และทำไมลุงนามถึงได้ร้องครางเหมือนหมูด้วยล่ะครับ ก็เพราะผลกรรมที่แกเคยฆ่าหมูมายังไงล่ะ พอแม่พูดให้ฟังอย่างนั้น ผมก็รู้สึกสงสารลุงนามขึ้นมา ที่ได้รับทุกขเวทนาจากแรงกรรมของตน พอเช้าวันต่อมา ไอ้เอกก็บอกกับผม ว่าลุงนามตายแล้ว หมอบอกว่าสาเหตุเกิดจากหัวใจวายตาย ก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลเสียอีก ส่วนผมก็ไม่ได้บอกไอ้เอกถึงเรื่องที่เห็น คิดว่าเอาไว้ค่อยบอกวันหลังดีกว่า สามวันผ่านไป ศพของลุงนามก็ถูกนำไปเผาตามศาสนพิธี ซึ่งหลังจากลุงนามตายไปแล้ว ครอบครัวของไอ้เอกก็เลิกค้าขายเนื้อหมูไป และหลังจากนั้น เมื่อไหร่ที่เราไปเล่นที่หลังสวน ผมก็ไม่เห็นเงาดำนั้นอีกเลย คงเป็นเพราะเงานั้นคือนายนิรยบาล ที่มารอรับวิญญาณของลุงนามเหมือนที่แม่บอกจริงๆนั่นแหละครับ